สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับคนมักหล่อเลขเด็ดพารวยจ้าวันนี้คนมักหล่อเลขเด็ดพารวยเนาะค่ะกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องจ้าเนาะสูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่าง งวดประจำวันที่ 13 ค่ะ เดือนมีนาคมปี 2566 ก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ค่ะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่พี่น้องจ้าแล้วก็สวัสดี FC เก่านำแอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนมักหล่อพารวยนำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเลยเนาะจ้าคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มาสรุปผลพี่น้องจ๋าแนวทางลาวพัฒนา สูตรคัดพิเศษงวดประจำวันที่10เนาะจ้าเนาะ ก่อนที่เราจะไปสรุปผลค่ะแอดก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กลุ่มคือเก่าค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC เนาะจ้ะเนาะท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับแอดก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยพี่น้องจ๋ามีทั้งหมด 2 กลุ่มเนาะข้างบนจะเป็น VIP ข้างล่างจะเป็นฟรีจ้ามากลุ่มใดก็แอดไลน์มาได้เลยจ้าเดี๋ยวเรามาสรุปผลพี่น้องจ๋าสำหรับวันที่10เนาะค่ะเนาะผลจ้า652234 652234พี่น้องจ๋าสายวิ่งรูดอันไหนไปที่เด่น6รองเด่น6เด่น8กันที่7เนาะค่ะเนาะเด่น6 8กัน7เนาะจ้าแนวทางของแอดมาแต่สายวิ่งรูดพี่น้องจ๋ามา6เนาะค่ะเนาะแอดได้ผลเพิ่นเป็น65แอดได้67 68 69แล้วก็63พี่น้องจ๋ากะเสียดายมากๆเลยเนาะค่ะเนาะมาแต่สายวิ่งรูดสายเจาะหลุดไปจ้ะแอดมินก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC นำเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่10เนาะค่ะกะเดี๋ยวมาแก้มือใหม่พี่น้องจ๋าวันที่13เนาะค่ะเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ สูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่างตัวเลขที่แอดให้ไปพี่น้องจ๋าคำนวณออกมาแล้วเนาะแอดได้ที่เด่น8เด่น0ค่ะ เด่น8เด่น0กันที่9เนาะสำหรับสายวิ่งรูดค่ะ เด่น8เด่น0กัน9จ้ะสำหรับชุดเด่นพี่น้องจ๋าชุดเด่นค่ะ แอดให้ที่ 81 82 83 01 02 03 ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งชุดกันค่ะ 85 86 87 05 06 07 ค่ะ อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องจ๋าเด้ออย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอด 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็กลับหัวเป็น 09 แล้วก็ 89 เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาทวนกันอีกรอบพี่น้องจ๋า มาทวนกันอีกรอบ สำหรับสายวิ่งรูดค่ะ แอดให้เด่น 8 เด่น 0 ค่ะ กันที่ 9 พี่น้องจ๋า เด่น 8 เด่น 0 กันที่ 9 สำหรับชุดเด่นแอดให้เน้นที่ 81 83 91 93 แล้วก็ 85 05 เนาะค่ะเนาะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากก็จดไว้แคปไว้พี่น้องจ๋า เพื่อป้องกันการลืมเนาะค่ะ บ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่านได้เลยเนาะค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางเนาะค่ะ ก็แอดไลน์เข้ามาได้ตลอดเลยพี่น้องจ๋า ข้างบนเนาะ SAY 6669 จะเป็นกลุ่ม VIP ค่ะ แล้วก็ข้างล่าง BEAU 1299 จะเป็นกลุ่มฟรีเนาะจ้ะเนาะ มากลุ่มใดแอดไลน์มาได้เลยเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ